ที่สำคัญเรื่องของการพัฒนาคน ซึ่งมีหลายครั้งหลายคราวหลายสมัย ที่มีความพยายามที่จะทำให้ฐานข้อมูลนั้นเป็นปัจจุบัน แต่ก็ยังไม่สำเร็จ มีการทำโปรแกรมต่างๆมากมายหลายครั้งเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่า ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างก็ทำ และมันไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนปรับข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ได้ แต่ถ้าหากว่าเท่าที่ดู นะทางวิทยาเมื่อสักครู่นี้ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ ให้เป็นปัจจุบันได้ โดยตลอด แต่ว่ามันจะต้อง ทำให้เห็นการเชื่อมโยงคล้ายๆกับเป็นระบบของธนาคาร ตราบใดถ้าหากว่า เรายังไม่ทำไปถึงระบบธนาคารแล้ว โอกาสนะครับที่จะทำให้เป็นปัจจุบันก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นก็คงต้องฝากทีมงานและก็ฝากพวกเราทุกคนว่า เราจะทำอย่างไรนะครับถึงจะเอาไว้ระบบ ธนาคาร มาใช้ได้ เพราะระบบธนาคารนั้นจะอยู่ที่สาขาใดก็แล้วแต่ ถ้ามีการฝากเงินถอนเงินทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินของเรา มันสามารถที่จะลิงก์ไปได้ ทั่วประเทศ หรือบางครั้งไปถึงต่างประเทศ และระหว่างธนาคารต่อระหว่างธนาคาร ได้อีกด้วย นะถ้าหากว่าเราคิดไปถึงขั้นนั้น ตรงนั้นแหละครับมันจึงจะประสบความสำเร็จ ถ้ายังไม่ถึงก็ยังไม่มีความสำเร็จเลยเพราะบุคลากรของเรานั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน นะครับมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันยิ่งปัจจุบันนี้เรามีเขตพื้นที่ถึง225เขต ใน225เขตนั้น บุคลากรของเราจะเป็นครูก็ดีนะครับศึกษานิเทศหรือสารแฝงคองเรื่องสอบก็ตามหรือลูกจ้างก็ตาม เปลี่ยนแปลงทุกวันและวันหนึ่งหลายคน เปลี่ยนลักษณะแตกต่างกันอีก ย้ายบ้าง ลาออกบ้าง ถูกให้ออกบ้าง หรือเรื่องชั้นเรื่องตำแหน่งเรื่องเงินเดือนไม่ใช่หมดเลย นะครับเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นแต่ละหน่วยแต่ละองค์กรนั้นก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นธนาคารสาขา ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นใน องค์กร เราคงต้องยอมรับในสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นและต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะ ICT นั้นมันเข้าไปถึง วิถีชีวิตของพวกเราทุกคนแล้ว การดำรงชีวิตของพวกเราทุกคนขึ้นอยู่กับ ICT ทั้งสิ้น แต่เราบริโภค ICT แต่เราไม่ได้ใช้ ICT ให้เกิดประโยชน์ เท่าที่ควร เท่าที่ควร ส่วนใหญ่เราก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ใช้ ICT ในการแค่ ติดต่อสื่อสาร แค่พิมพ์งาน แต่เราไม่ได้ใช้เอามาใช้ในเรื่องของระบบการวิเคราะห์งานให้กับเรา เราไม่ได้ใช้ ICT มา ช่วยเราในเรื่องของการกำกับติดตาม การบริหารจัดการ แต่ถ้าเอาระบบนี้เกิดขึ้นถ้ายังมีประสิทธิภาพนั้น มันก็จะได้สิ่งต่างที่ผมเรียนไปทั้งหมด หมายถึงว่าเราใช้ระบบ ICT ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของเรา เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับก็สามารถที่จะใช้ฐานข้อมูลนี้วิเคราะห์ข้อมูลนี้ ในงานของตัวเองได้ เขตพื้นที่ก็จะใช้ข้อมูลตัวนี้ในการตัดสินใจในการบริหาร สปทเองที่อยู่ในส่วนกลางก็ต้องอาศัยข้อมูลตรงนี้ในการตัดสินใจ เพราะว่าการบริหารจัดการนั้นหลักใหญ่อยู่กับคน ใหญ่ที่สุดคือคน ไม่ใช่เงิน อยู่ที่คน เราต้องรู้ว่าบุคลากรของเรานั้นมีศักยภาพแค่ไหน และการข้อมูลเรา ซึ่งเส้นทางความก้าวหน้าตรงนี้เราก็คงไม่ว่ากัน นะครับระหว่างครูก็ดีศึกษานิเทศก็ตามหรือผู้บริหารก็ตาม เพราะตรงนั้นมันเป็นเรื่องของฐานของวิชาชีพ ฐานของวิชาชีพ หมายถึงว่าคนที่มีวิชาชีพที่จะ มีเส้นทางความก้าวหน้าที่ดีกว่า ข้าราชการคนอื่น ข้าราชการคนอื่น เพราะมันเป็นเรื่องของวิชาชีพ ต้องใช้วิชาการมา ประกอบอาชีพเหมือนกับหมอเหมือนกับ ผู้พิพากษาเหมือนกับอัยการ อันนี้เป็นเรื่องของวิชาชีพครูก็เป็นวิชาชีพศึกษานิเทศเป็นวิชาชีพผู้บริหารเป็นวิชาชีพแล้วเราจะทำอย่างไร38 กองไม่ต้องเป็นวิชาชีพ นะครับต้องคิดช่วยกันตรงนี้ ทำอย่างไรทั้งที่อยู่ในกฎหมายฉบับเดียวกันในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเช่นเดียวกัน แต่ทำไมไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องวิเคราะห์ นะครับ ขณะนี้ทางสวท เราก็กำลังคิดวิเคราะห์เพื่อหาทางช่วย แต่ก็ไม่ทราบว่าจะได้เดินไปแค่ไหนอย่างไรเพราะมันไปติดเรื่องของวิชาชีพ จะทำอย่างไรที่จะทำให้พี่น้องนั้นมีวิชาชีพขึ้นมา มันจะได้มีเส้นทางความก้าวหน้าเหมือนกับ บุคลากร อันนี้ก็ประชุมมา2 ครั้ง แล้วนะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ติดตามว่าจะไปถึงไหนอย่างไร ก็พยายามผลักดันแต่ว่าพวกเราก็ต้องช่วยด้วยเหมือนกันที่ช่วยหมายถึงว่าต้องทำงานในเชิงวิชาการให้เห็นด้วย ทำงานเชิงวิชาการให้เห็นด้วย เพื่อที่จะส่งผลไปถึงการที่จะได้ใบประกอบวิชาชีพด้วย ให้เขาเห็นว่าภาระหน้าที่ของเรานั้นเป็นภาระหน้าที่ที่ทำงานเชิงวิชาการเชิงวิชาการหมายถึงการศึกษาวิเคราะห์วิจัย การมีการศึกษามีการวิเคราะห์มีการวิจัยงานของเราที่จะทำเพื่อ สนับสนุนส่งเสริมการศึกษาของ นักเรียน ต้องให้เห็นภาพอย่างนี้ขึ้นมาเพราะครูนั่นคือเขาตรง เขาใช้วิชาชีพของเขาไปที่นักเรียนตรงเลย ศึกษานิเทศก็เป็นนักวิชาการที่ลงไปที่ครูลงไปที่โรงเรียนตรงเลย แต่บุคลากรสารแปดกองจะทำอย่างไรให้เหมือนกับทางศึกษานิเทศ